วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยจากญี่ปุ่น ที่เรียกว่ามาชิซุกุริค่ะ มันคือเรื่องราวของการที่คนธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ลุกขึ้นมาออกแบบอนาคตของเมืองด้วยมือของตัวเอง ลองคิดภาพตามดูนะคะว่า ถ้าเกิดสวนสาธารณะหน้าบ้านเรา หรือว่าถนนเส้นที่เราเดินกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันไม่ได้ถูกสั่งมาจากใครก็ไม่รู้จากข้างบน แต่ว่ามันเกิดจากพวกเรา คนในชุมชนนี่แหละ ที่มาช่วยกันคิดช่วยกันทำ ฟังดูเหมือนฝันใช่ไหมคะ แต่นี่แหละค่ะ คือหัวใจหลักๆ ของมาชิซุคุริเลย เอ๊ะแล้วไอเดียเจ๋งๆ แบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง คือถ้าจะให้เข้าใจที่มาที่ไปของมาชิซุคุริเนี่ย เราคงต้องย้อนเวลากลับไปดูสังคมญี่ปุ่นในยุคที่ โอ้โห เมืองต่างๆกำลังเจอกับวิกฤตแบบหนักหนาสาหัสเลยค่ะ
ในช่วงยุค 60 เนี่ย ญี่ปุ่นเศรษฐกิจโตเร็วมาก แต่การเติบโตนั้นมันก็ต้องแลกมากับปัญหาใหญ่ๆ 3 อย่างเลยนะ อย่างแรกเลยคือเรื่องมลพิษที่มันรุนแรงมาก ถึงขนาดที่เขามีคำเรียกเฉพาะเลยว่าโคไก อย่างที่ 2 ก็คือชุมชนแออัดที่เต็มไปด้วยบ้านไม้ ซึ่งเสี่ยงทั้งไฟไหม้ทั้งแผ่นดินไหว และสุดท้ายเลยก็คือกฎหมายผังเมืองในตอนนั้นมันอ่อนแอมาก ไม่ได้ช่วยปกป้องคุณภาพชีวิตของคนเลยค่ะ
คือสภาพมันแย่ขนาดไหนนะหรอคะ แย่ขนาดที่มีคนประชดประชันเลยว่า มันคือห้างสรรพสินค้าแห่งมลพิษค่ะ คำนี้เขาใช้อธิบายย่านมาเนาะในเมืองโกเบที่แบบว่าบ้านคนกับโรงงานอุตสาหกรรมมันสร้างปนกันมั่วไปหมดเลย หนาแน่นแล้วก็อันตรายมากๆ มันคือภาพสะท้อนความล้มเหลวของการวางผังเมืองในยุคนั้นได้แบบชัดเจนสุดๆเลย แล้วก็นั่นแหละค่ะ จากวิกฤตหนักๆ พวกนั้นเองที่ทำให้แนวคิดมาชิซึคุริถือกำเนิดขึ้นมา เหมือนเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลย ทีนี้มาเจาะลึกคำว่ามาชิซุคุริกันหน่อยดีกว่า ความหมายของมันลึกซึ้งกว่าแค่การสร้างเมืองเยอะเลยนะคะคำว่ามาชิเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่ตึกรามบ้านช่องที่เราเห็น แต่ยังรวมไปถึงชุมชน ไปถึงจิตวิญญาณของผู้คนด้วย ส่วนคำว่าสุคุริก็ไม่ใช่แค่สร้างเฉยๆนะคะ แต่มันคือการบ่มเพาะที่ต้องใช้ทั้งใจใช้ทั้งความพยายาม เพราะฉะนั้นมาชิซุคุริก็คือ การดูแลจัดการเมืองด้วยหัวใจจริง ๆ ค่ะ ถ้าเราลองเอามาเทียบกับคำว่าการพัฒนาชุมชน ที่เราอาจจะคุ้นๆกันอยู่เนี่ย มาชิซุกุริจะแตกต่างออกไปเลยค่ะ มันเป็นปรัชญาแบบจากล่างขึ้นบน คือไม่ได้เอาของใหม่มายัดเยียด แต่เน้นการบ่มเพาะของดีๆ ที่มีอยู่ในชุมชนอยู่แล้ว แล้วก็ให้ความสำคัญกับกระบวนการมากๆเลย มันไม่ใช่แค่การทำโปรเจกต์ให้เสร็จๆไปเป็นอย่างๆค่ะ
แล้วไอเดียที่ทรงพลังขนาดนี้เนี่ย แน่นอนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาปุ๊บปั๊บนะคะ แต่มันมีวิวัฒนาการที่น่าสนใจมากๆ ผ่านช่วงเวลาต่างๆ ถึง 3 ยุคเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ การเดินทางของมาชิซุคุริเนี่ย เราจะแบ่งได้เป็น 3 ยุคหลักๆ เลยนะ เริ่มตั้งแต่ยุคแรกเลย ปลายยุค 60 ที่เป็นเรื่องของการต่อสู้ การเรียกร้อง พอมากลางยุค 80 ก็เข้าสู่ยุคที่ 2 เป็นยุคของการมีส่วนร่วม การทดลองทำอะไรใหม่ ๆ และสุดท้ายเลย ปลายยุค 90 ก็คือยุคที่ 3 ที่มันเติบโตเต็มที่กลายเป็นการจัดการพื้นที่อย่างเป็นระบบค่ะ มาดูยุคแรกกันก่อน ช่วงปลายปลายยุค 60 เนี่ย มาชิซุคุริมันเริ่มต้นมาจากการประท้วงของชาวบ้านเลยนะ ซึ่งพวกเขาก็ฉลาดมากค่ะ คือไม่ได้ประท้วงเฉยๆ แต่สร้างเครื่องมือสำคัญขึ้นมาสองอย่างเลย คือสภามาชิซุคุริ กับข้อบัญญัติมาชิซุคุริ เพื่อให้เสียงของชาวบ้านเนี่ยมันมีน้ำหนักทางกฎหมายขึ้นมาจริง ๆ จากนั้นพอขยับมาที่ยุคที่ 2 กลางๆยุค 80 เนี่ย โฟกัสมันก็เปลี่ยนไปค่ะ จากการประท้วงเรียกร้องมาเป็นการลงมือทำกันมากขึ้น มีการจัดเวิร์กช็อป มีการออกแบบที่ให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม คือทำทุกอย่างเลยเพื่อกระตุ้นให้ชาวบ้านรู้สึกว่า เฮ้ย นี่เรื่องของเรานะ แล้วก็อยากจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชุมชนด้วยตัวเอง ทุกอย่างกำลังไปได้ดี จนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ ที่ผลักดันให้มาชิสุคุริก้าวไปอีกระดับหนึ่งเลย นั่นก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ฮันชินอาวาจิในปี 1995 ค่ะ คือหลังเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งใหญ่นั้น มาชิซุคุริก็ก้าวเข้าสู่ยุคที่ 3 เลยค่ะ เป็นยุคที่มันเติบโตเต็มที่มากๆ กลุ่มต่างๆ ที่เมื่อก่อนอาจจะต่างคนต่างทำเนี่ย คราวนี้หันหน้ามาร่วมมือกันหมดเลย ภายใต้สภามาชิซุคุริ เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือการฟื้นฟูเมืองให้กลับมาให้ได้ คำถามคือ แล้วเขาทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้ให้เป็นจริงได้ยังไง เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าชุดเครื่องมือของมาชิซุคุริเนี่ยมันมีอะไรบ้าง จริง ๆ หัวใจของมันอยู่ที่กระบวนการ 3 ขั้นตอนที่ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ เหมือนเป็นสูตรสำเร็จเลยนะ 1 คือมาทำความเข้าใจเมืองของตัวเองกันก่อน 2. มาช่วยกันวาดภาพอนาคตที่ทุกคนอยากเห็น และ 3. ก็ลงมือออกแบบเพื่อทำให้ภาพนั้นกลายเป็นจริงขึ้นมาค่ะ แล้วมีเครื่องมือหนึ่งที่ โห เจ๋งมากๆเลยค่ะ เขาเรียกว่าเกมออกแบบ คือชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ จะได้ลองมาเป็นสถาปนิก เป็นนักวางผังเมือง โดยเขาจะใช้โมเดล3มิติ หรือบางทีก็ใช้กล้องตัวเล็กๆ จำลองมุมมองเวลาเราเดินบนถนนจริง ๆ มันทำให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันได้ง่ายขึ้นเยอะเลย และผลลัพธ์ที่ได้มันก็น่าทึ่งมากจริง ๆ ค่ะ คือต้องเข้าใจก่อนว่ามาชิสุคุริไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะเปลี่ยนโฉมเมืองทั้งเมืองในทีเดียวนะคะ แต่เขาใช้วิธีที่เรียกว่าการเชื่อมโยง คือเอาโปรเจกต์เล็ก ๆ ของชาวบ้านหลาย ๆ กลุ่มมาต่อกัน พอนานวันเข้าโปรเจกต์พวกนี้มันก็จะเชื่อมกันเป็นภาพใหญ่ เหมือนต่อจิ๊กซอว์เลยค่ะ จนสุดท้ายมันก็กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งย่านไปเลย เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามานี้ มันกำลังพาเราไปสู่แก่นแท้ที่ลึกซึ้งที่สุดของมาชิซุคุริเลยค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เรามาดูกัน
คือท้ายที่สุดแล้วมะชิซุคุริมันไม่ใช่แค่เรื่องการวางผังเมือง ไม่ใช่แค่เรื่องการทำทางเท้าหรือสวนสาธารณะ แต่มันคือโรงเรียนแห่งประชาธิปไตยที่เราฝึกฝนกันในระดับที่ใกล้ตัวที่สุดเลยค่ะ มันเป็นกระบวนการที่ทำให้คนได้เรียนรู้ที่จะฟังกัน แลกเปลี่ยนความเห็นกัน แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันเพื่อสร้างอนาคตของชุมชนตัวเอง
หรือถ้าจะให้พูดอีกแบบหนึ่งเป้าหมายสูงสุดของมะชิซุคุริก็คือการสร้างชุมชนท้องถิ่นที่เป็นประชาธิปไตยจริง ๆ ที่มีทั้งความคิดและพลังเป็นของตัวเอง ในการกำหนดอนาคตค่ะ
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ ดูนะคะว่า ถ้าเราลองหยิบเอาแนวคิดมะชิซุคุริเนี่ยมาปรับใช้ดู ไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็ได้ค่ะ เอาแค่เล็กๆ น้อยๆ ชุมชนของเราจะสามารถสร้างสรรค์อะไรดีๆ ขึ้นมาได้บ้างนะ